ครับสำหรับใครที่ใช้ตัว macOS นะครับ ในการใช้ Time Machine นะครับ นอกเหนือจากตัว Hard disk พกพานะครับ Flash drive แล้วก็ SD Card นะครับ ก็สามารถใช้เป็นตัว Time Machine สำหรับ Backup ข้อมูลสำรองนะครับ ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยไปที่ Setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่านะครับ จากนั้นไปที่ในส่วนของ Time Machine นะครับ นี่ครับเมนูนี้นะครับ Time Machine นะครับ ก็เลือกในส่วนของตัวอุปกรณ์เก็บข้อมูลที่ไว้สำหรับทำ Time Machine เพื่อ Backup ข้อมูลนะครับ แล้วก็ Backup ระบบทั้งหมดนะครับเพื่อบางครั้งเราอัปเดตซอฟต์แวร์อัปเดตตัวเฟิร์มแวร์นะครับ ก็อาจจะมีปัญหานะครับ เราก็สามารถใช้ Time Machine ตัวนี้ Backup ให้กลับมาเป็นล่าสุดก่อนที่เราทำการเปลี่ยนแปลงได้นะครับนะครับถ้าขึ้นไม่สำเร็จเพราะว่าข้อมูลอาจจะเยอะกว่าความจุของตัว Backup ของเรานะครับ เราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าเลือกเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นที่ความจุเพียงพอมากกว่านะครับ หรือว่าใช้งานร่วมกันได้นะครับ ก็แล้วแต่ความต้องการของเรานะครับ แนะนำให้ใช้ตัวเดียวเพียงพอต่อการสำรองจะดีกว่านะครับ